สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ โรงเรียนหนองไม้งามกับ2ครับพี่น้องครับ วันที่พักแรมเนาะพี่น้องครับ วันนี้เราพักแรมอยู่โรงเรียนเพิ่นครับ บริเวณงานแสดงเลยครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าสะดวกครับ ทุกอย่างครับ น้ำไฟถือว่าโอเคเลยครับ ที่พักที่หลับที่นอน ลูกๆทีมแดนครับว่าเมื่อนี้เพิ่นได้นอนเทิงตึก <laughs> เทิงอาคารเรียนนี่ครับพี่น้อง นี่ครับที่นอนเพิ่นเทิงๆนะครับ ขอมอบให้เลยหนึ่งหลังครับ สบายเลยครับ บรรยากาศเช้าๆอากาศสบายๆนี่ครับห้องน้ำก็อยู่นี่ครับ ห้องน้ำลูกๆถือโอกาสซักชุด แดนครับพี่น้องเอากันอยู่เบิดคืนครับ ซักผ้าซักแพรเพราะว่าเมื่อวานนี้เดินทางไกล ประมาณ400กว่าโลครับ หลับกันยาวๆป๋าโก้มาฮอดนี่ 5:30เกือบ6 โมงครับพี่น้องครับกำลังมืดเลยบ่ได้ถ่ายรายงานสถานการณ์ การเป็นอยู่นะ การหลับนอนเฮาจังได๋ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับเลยขึ้นมาอัปเดตให้พี่น้อง ได้รู้ได้เห็นนะสำหรับแฟนคลับของป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ ถือว่าส่งงานบอดหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่ครับ บริเวณครับ สบายสบายครับ มีกระท่อมมีสวนเกษตรพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่า ดีในบรรยากาศเมื่อคืนนี้ฝนไม่ลงฟ้า ที่แรกก็ทำท่าสิตกพี่น้อง สรุปแล้วก็คือ ปลอดฝน ฝนบ่ลงเพิ่นว่า ครับบรรยากาศรถบัสรถทัวร์เฮา จอดกัน อาจจะยังบ่เป็นระเบียบปานใดครับพี่น้องครับเพราะว่าต่างคนต่างมาก็เมื่อย มาฮอดแล้วก็ซิบซุบซุบซุบเข้ามา รถแม่ลำไยครับ รถพ่อใหญ่รัฐครับรถป๋าโก้ครับจอดนี่แล้วกันอาจารย์นักดนตรีเข้ามาคันสุดท้ายเมื่อคืนมืดแล้วเข้ามาครับ เกือบทุ่มนึงแล้วครับเมื่อคืนเนี่ย บ่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตสถานการณ์ให้ FC ได้เบิ่งกันครับ
ก็
ครับผม
กูทางไปล้างรถบ่
<laughs> ทั้งหลายบ่
ทางมันสงกรานต์มันกันมั้งครับ
เขามาเล่นสงกรานต์แล้วเขาก็ มาเอาไป นี่ครับ กรรมการหมู่บ้านที่หมู่จัดว่าที่สงวนตรงจุดนี้นะครับห้ามมาเฮ็ดสิ่งบ่ดีครับ ตรงศาลนี่ครับเป็นอาคารครับศาลเพิ่นบอกเลยว่าห้ามตรงจุดนี้ห้ามมาเหี่ยวห้ามมาหยังไกลบริเวณนี้แล้วเราบอกครับข้าวเช้าจานบูด
บ่ครับ
ฮะ
เนี่ยของที่เมื่อคืนนี่นะครับ
โอ้เฮ็ด
ตามส่วนเล็กๆน้อยๆครับ
กินแต่เมื่อคืนนี่แล้วนี่ครับด้านหลังเวทีเฮาแล้วก็จะประมาณนี้ครับจักหน่อยป๋าโกจะได้เลื่อนรถจะได้ขยับรถเพราะว่าป๋าเอ็ดดี้ครับทีมงานหมอลำบ่นอนครับเพิ่นสิติดตั้งเวทีแต่เช้าหลีกเลี่ยงแดดร้อนแดดแน่นอนแหละครับมื้อนี้ครับเบิ่งท้องฟ้าแล้วตอนนี้ยังหลัวๆอยู่แต่ว่าอีกสักครู่พระอาทิตย์ขึ้นบรรยากาศที่หลับที่นอนของแดนสุดยอดดีพี่น้องเนาะถือว่าดีเลยแหละครับผมพี่น้องแม่ค้าแม่ขายก็มาแต่หมู่บ้านเนี่ยผมเข้ามาป๊าดเลี้ยวรถเข้ามาโรงเรียนผมว่ามันมีงานแล้วมื้อนึงมันบ่แม่นครับแม่ค้าเพิ่นมาเตรียมตัวที่จะขายกันแล้วหมู่บ้านก็เปิดขายแล้วครับทีมงานเฮาก็พอได้กินแล้วครับพี่น้องครับมาค่ำๆเมื่อยๆเนาะค่ำๆเมื่อยๆเมื่อวานนี้บางคันก็ทยอยคันสุดท้ายเข้ามาน่าจะเกือบประมาณสักเกือบ2 ทุ่มแล้วครับพี่น้องครับทีมงานครับสนามดีครับพี่น้องครับกว้างกว้างมากครับสนามกว้างขวางเลยแหละฝากเบิ่งคลิปที่แล้วครับมาใหม่ๆเมื่อวานเนี่ยผมมาฮอด5-6 โมงครับกรรมการผู้จัดเพิ่นก็เขามาสอบถามเนาะเพิ่นย่างเข้ามาถามผมว่านี่ก็ได้คุยได้สัมภาษณ์กันแหละครับขายบัตรล่วงหน้าไปเท่านั้นเท่านี้เนาะครับผมขายไปประมาณ 6,000 ใบแล้วว่าซั่นป๊าดติโถบัตรละ100 6,000 ใบก็600,000แล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะครับได้เลยเด้ค่าหมอลำค่าเจ้าหน้าที่งานหยังบอกผมถามงานนี่ครับเพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์นี่ครับที่เพิ่นขึ้นเสาต่อหม้อไว้เสานี่ครับนี่ยังเป็นเสาอยู่ครับครับ พูดคุยกันเมื่อวานนี่ครับ สำหรับป๋าโก้กับกรรมการหมู่บ้านเพิ่น เพิ่นมาถามว่าเวทีกว้างหลายปานใด เพิ่นว่า ก็คือเวที คุยกับป๋าเอสแล้วเมื่อวานคือ 40 คูณ 40 ครับ ตรงบริเวณครับ นี่คือส่วนที่หมอลำสิต้องใช้นะ 40 คูณ 40 ครับ โอ้ กว้างแฮงพี่น้อง กว้างมากๆ มาเด้อครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดเนาะพี่น้อง มันขึ้นอำเภอบ้านกรวดครับ อยู่นี่ครับ โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม 2 ครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์เช้าๆ ครับ ส่งงานวัดหน่อย เอา ป๋าโก้ สุริโย บันทาครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปป๋าโก้เนาะครับผม ครับ ก็จะเป็นคลิปรายงานอัปเดตสถานการณ์นี่แหละ เกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ ส่วนมากอาจสิมีถ่ายศิลปินกับช่วงเต้ยลาเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแบบรวมๆ ถ่ายให้เห็นครับ กับบรรยากาศเต้ยลาครับ ส่วนศิลปินรายบุคคลก็ขออนุญาตครับพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะ เฮาก็ถือว่าก็บ่ได้เจาะจงถึงจุดนั้นนะครับ ป๋าโก้จะมีคลิปแบบนี้แหละครับ ต่อไปครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ขอบคุณทุกการรับชมแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม ผู้ใดมีงานมีการก็ทำงานด้วยความปลอดภัย ทำงานด้วยความสนุกเนาะครับ สำหรับป๋าโก้ก็จะขยับรถแล้วครับพี่น้องครับ เอา ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ